นี่ทำไมมอมจังวันนี้ ฮะมันจะหงายหลังดิ ฮะ ทำไมมอมจังไปเล่นดินมาเหรอ
วันนี้แม่ไม่ว่าง
วันนี้แม่ส่งของใน ปีเปิดศักราชใหม่แม่ส่งของได้ ห้าเจ้า ต่อไปก็ขอให้เป็นสิบเจ้ายี่สิบเจ้านะจ๊ะงำงำ งำ บอมเลยวันนี้ เอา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  เอาตุ๊กตาให้บ่เอา หมุนหมุน จ้าจ้า มอมเลยหัวหยองมอมเลย <laughs> หัวหยองมอมเลยพี่น้องมือนี้ เล่นดิน เทิงเล่นเทิงกิน เอาเอา ไปเอาอะไร หนูจะเอาอะไร เอาอะไร เออ ทำดีๆดิน้องดำหมดแล้ว หึ นั่งดีๆเด้อตกเด้ นั่นนั่นพ่อบอกว่าจะตก จุ๊บน้องนี่จุ๊บน้อง เล่นตามภาษาเพิ่นยังสิเหี้ยพอดีใหญ่มากใหญ่เข้าบ้านไปแล้ว ใหญ่เข้าบ้านไปแล้วก็เลยม่อมเล่นอยู่หน้าบ้านครับผมทั้งเล่นดินทั้งเล่นของเล่นกับใหญ่ พอท่านได้นอนอีกรอบอยู่ <laughs> มันจะตกใส่ บันไดดิ เอาเอาเอา เอา เอา ไม่ลองไม่รู้ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเอายืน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 เลย ไม่ลองไม่รู้ครับเขาคนเก่งครับ
โอ้โห
การทรงตัวครับ balance
เน่เน่ เน่เน่
balance เขาดีครับชูมือชูมือ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวต้องชนะความกลัว
มื้ออื่นจะแต่งตัวสวย
เราต้องชนะความกลัวครับยืนตรง อย่าขาสั่น อย่าขาสั่น ยืนโอเค <laughs> ยืน เราต้องชนะความกลัว อย่าไปกลัวมัน โอ้ยยาก เอาลงเอาลงแล้วยืน
มันยิ
มันจะทับขา
ทับตีนไหมล่ะ
ตำพริกก็ได้ครับนี่นะครับพริกโอ้โหเขาเก่งมากครับ
เก็บ
ไปเดี๋ยวมันจะเสียบตาพอแล้วแค่สาธิตพอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว พอแล้วมันจะเดินเข้าตา เอาเอาตำก็ตำ
อย่าตาใหญ่ครับ ถอยถอยแม่ที่ย้ำให้กินถอยทั้งพอทั้งลูก
เอา ตำแหลกๆโอ้ยถุงปิว
มันมีเขาตาลูกนะ
เอา เขาคนเก่งเนาะเขาอยากตำเนาะ ต้องอยู่ที่การเรียนรู้นะครับ พริกจริงๆนะครับเล่นของจริงเลยนะครับเฮ้ยเฮ้ย <laughs> แต่ต้องอยู่ในความดูแลนะครับเดี๋ยวมันจะแสบ พอครับผม เฮ้ย พอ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 มันจะแสบ ไหนไหน ไหน สวัสดีอย่างเป็นทางการพี่น้องแพรว่าสียำ ยำวุ้นเส้นใส่ เล็บมือนางนะครับ เดี๋ยวแพรว่าเตรียมของแป๊บนึงครับอันพักลวกเล็บมือนางลวกแล้ว แล้วก็ลวกวุ้นเส้น กินกิน กินหมักนาวเมื่อกี้สมพี่น้อง ตำหมักพริก เอาไปล้างมือ ตื้อครับ จากเรียนรู้มาทุกอย่าง จ้ายาง
จ้าเอาจ้าก่อนจ้าก่อน
จ้าสวยสวยสวย
เอาจ้าเอาจ้าป้าป้านะนะเร็วๆจ้า
ๆมา วันนี้เรามาพบกับแม่ครัว แม่ครัวตัวเล็กนะครับวันนี้แม่ครัวตัวเล็กจะทำยำช่วยแม่ครับ
จ้าก่อนจ้า
จ้าสวยๆ
มันมีโต
พี่เน่
จ้าหันหน้าไปยังคุณ
จ้า แม่ครัวตัวเล็กมาเรียนรู้นะครับ
แม่เฮ็ดบ่ได้เด้เนี่ยจังซี่แม่
เอาเอาโต๊ะลง เอาโต๊ะลง
แม่เฮ็ดบ่ได้เด้
มายำครับผม เดี๋ยวไปคุ้มเออ นี่นี่ค่าเดียว ยำเลย ใส่น้ำกระเทียมดองแล้วก็บีบมะนาวลงไป
จ้ะ บ่ได้มีน้ำตาลที่ต้มแล้วก็ใส่น้ำตาลต้มแล้วเด้อพี่น้อง
อืม บ่ได้เคี่ยวน้ำตาลไว้
อืมปลาปลา
ถูกต้องค่ะน้ำปลาปลาปลา ผงนัวน้ำตาล ย่ำแบบโบราณเด้อพี่น้อง น้ำปลา หอมไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวขอจับไว้ให้แม่ อ่ะจ้า ตา จ้าสวยๆมาให้แม่ทำ เยี่ยมค่ะ วันนี้หนูช่วยแม่ละคะ ค่ะ อุ้ย อุ้ย ขอโทษด้วยพี่น้องเด้อ นี่นี่ก็เล่นไปตามภาษาเพิ่นละ
กินเลยค่ะ
กินเลยค่ะ
ต้องเกรงใจแม่ค่ะ
อย่าบังกล้อง
ขอโทษจ้า
เออ ใส่หมูสับที่เรารวนแล้วก็ใส่วุ้นเส้น เอออ๋ออ๋อจะดูจะดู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 ยืน อึ๊บ ยืนตรง ยืนตรงดูดูดู ตรงตรง โอ้โห ชามเบลเลอร์เลยค่ะ ตรง เล่นดินเล่นทราย โอ้ยตายตาย ทำน่ารักดิ น่ารักทำไง นี่น่ารักดิ
ทำสวยสิคะสวย
สวยสวยสวย สวย พ่อสวยไหม สวย นี่ทำสวยดิ ทำสวยให้พ่อดูดิ สวยไหม สวย อือสวย สวย สวย สวยค่ะ สวยค่ะหอมแก้มหน่อยค่ะหอมแก้มพ่อหน่อยค่ะ จ้า จ้าสวยๆ
เอามาใส่ค่ะ
เอามาให้แม่จ้า พริกสีบัวเผ็ด นั่นแหละ กัดบักพริกใช่
แต่ย่ากินน้ำเนาะเด็กน้อย
เฮ็ดทราบยังไงแบ่งเข้าไปในบ้านพร้อมพี่น้อง บ่ค่อยมีน้ำเนาะยำวุ้นเส้นแม่
อีหยังคันนี่
ฮะ เส้นมันดูดเหมือนไหม
พ่ออยากกินน้ำ <laughs> เดี๋ยวน้ำใจให้
อืม ฮะ ชิมมึงชิมมึง แซ่บปะ นี่นี่ไม่ได้กินงดเส้นครับผม
พอแล้ว
โอเค bye bye ไปก่อน bye bye ก่อน จุ๊บจุ๊บ bye bye ไป ไป ไปเอิญนี่ปลามากิน
พี่น้อง
ว้าว
จ๋า
โอเคครับผม เก็บของเก็บหยังก่อนครับ สวัสดีครับ วิธีการเฮ็ดนี่ๆมาซอย มานี่มานี่พ่อเปิดให้ เอา จับเอา เปิดขวดนมก็ได้ <coughs> ไปก่อนครับ